สวัสดีครับพบกับช่างวุฒินะครับ วันนี้ก็มีฝาสูบ อันนี้เป็นฝาสูบรถตู้นะครับ เป็นฝาสูบของโตโยต้า คอมพิวเตอร์ พวกรหัสเครื่องเป็น 2TR อย่างเงี้ย มันเป็น 16 วาล์ว สูบละ 4 วาล์ว ไม่มั่นใจว่ารถติดแก๊สมาหรือเปล่านะครับ ก็ฝาสูบใช้น้ำยาหล่อเย็นจากโรงงานนะ ดูแล้วนะครับ ใช้น้ำยาหล่อเย็นจากโรงงาน แต่ว่ามันเกิดปัญหานะครับ น้ำยาหล่อเย็นมันจะออกสีนี้แหละของค่ายโตโยต้า แล้วมันเกิดปัญหาอะไรนะครับเปิดออกมามันเจอรอยช็อตของ ประเก็นนะครับ ไอ้ขาวๆนี่มันไม่ช็อตนะครับ ไอ้ดำๆเนี่ยเขาเรียกว่ามันช็อตของประเก็น ก็อัดน้ำเช็ครั่วแล้วไม่รั่วนะครับ แต่ว่าพอดีมาเจอปัญหาแบบว่ามันผุนะครับ มันผุแล้วอย่างนี้ นะก็ เพื่อความสบายใจเพื่อความใช้งานที่ ยาวนานนะครับขึ้น ก็ถามว่าจริงๆฝานี้มันควรจะซื้อใหม่ได้ไหมนะครับ ก็เหมือนทุกคลิปที่บอกไปนะครับ ถ้ามีเงินนะครับ มีเงินนะครับ มีเงินมีทุนนะครับ ซื้อใหม่นะครับ ซื้อใหม่จบ ใช้ได้ดีได้นานได้ทนนะครับ ถามว่าถ้าไม่มีเงินล่ะ ถ้าจะ เชื่อมเอานะครับ เชื่อมแล้วก็ปาดหน้า ใช้ได้ดีได้นานได้ทนไหม อันนี้ผมตอบ ไม่เคลียร์ 100% นะว่าจะใช้ได้นานไหม ได้ดีไหมนะครับ ก็คือ มันก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนั่นแหละนะครับ อาจจะไม่เต็มร้อยนะครับ เคยตอบไปแล้วว่า อาจจะแต่ก่อนเคยใช้อยู่ที่ 100% นะครับ ก็ถ้ามาเชื่อมแล้วก็ปาดหน้าฝาใหม่ เรื่องความร้อนก็ต้องดูแลดีๆหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็2นะครับ อายุการใช้งานจากที่ เต็มร้อยมันอาจจะเหลือสัก 90 95 80 หรือ 75 อย่างนี้ก็ แล้วแต่อู่แต่ช่างแต่ละพื้นที่ที่เขาทำแต่ส่วนมากเขาก็เอาไปทำงานเขาก็บอกว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ บางคนก็บอกใช้ได้เต็มร้อยเลยนะครับ แค่ปาดหน้าเสื้อ โทษทีแค่ปาดหน้าฝาสูบ กรณีนี้ปาดหน้าฝาสูบไม่จำเป็นต้องปาดหัวลูกสูบนะครับ ถ้าเราปาดหน้าเสื้อสูบ ควรจะปาดหัวลูกสูบตาม อันนี้น้ำยาหล่อเย็นจากโรงงานก็นะครับ นะครับคิดว่าหล่อเย็นจากโรงงานนะครับมันก็ยังเกิดปัญหาได้ สรุปแล้วเอาอะไรแน่นอนไม่ได้เลยนะครับทุกวันนี้นะ หรือว่าน้ำยาหล่อเย็นไม่ค่อยได้เปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับ ฝากไว้เอาให้ดูครับ บางคนอาจจะว่า รถวิ่งเกิดความร้อนเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากอะไรบ้าง แต่ก่อนรถไม่เคยความร้อนน้ำดันนะครับมันก็นี่แหละประเก็นช็อตนะครับมันแลบ มันถึงอายุการใช้งานของมันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ